คุณผู้ชมคะปลาทูโป๊ะถือเป็นสุดยอดของความอร่อยค่ะเพราะว่าวิธีการจับนั้นนะคะปราศจากความรุนแรงค่ะและที่สำคัญนะคะเมื่อได้ปลาสดๆแบบนี้แล้วนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่านการดองหรือผ่านการแช่แข็งเลยละค่ะการจับปลาแบบนี้นะคะเขาจะจับปลากันทุกวันค่ะทุกๆ2 ชั่วโมงหลังจากที่ลงไปในน้ำแล้วนะคะไม่เกินครึ่งวันค่ะปลาสดๆเหล่านี้ก็จะขึ้นฝั่งดังนั้นนะคะทำให้ปลาเหล่านี้เนี่ยสดเป็นพิเศษเลยละค่ะ คุณผู้ชมคะปลาทูสดๆแบบนี้จะกลายเป็นปลาทูที่อยู่ในเข่งแบบหน้างอคอหักได้ยังไงติดตามชมกันค่ะ
กินอยู่คือ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะได้อยู่กับป้าทองอยู่หรินสวัสดิ์ค่ะซึ่งป้าอยู่เนี่ยนะคะเป็นเจ้าของโรงปลาทูนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในแม่กลองเลยทีเดียวค่ะป้าอยู่คะต้องถามว่าทำไมป้าอยู่เนี่ยถึงมีโรงปลาทูนึ่งแห่งนี้ขึ้นมาได้
เมื่อก่อนตอนเด็กๆพ่อแม่เสียตั้งแต่เล็กๆแล้วก็อยู่กับน้าชายมา
ค่ะ
เขาก็นึ่งปลาทูเนี่ยเมื่อก่อนนี่5 ขวบนี่นะถ้าไม่ฟักไส้ปลาไม่ได้ตังค์กินขนม
โอ้โห
ไปโรงเรียน
จริงอ่ะเอาอย่าง
จริงเรื่องจริงเลย
นี้แปลว่าเรานี่อยู่กับปลาทูมาตั้งแต่เด็กๆ
เด็กๆเลยต้องหัดให้เป็นทุกอย่าง ตั้งแต่ไปซื้อปลา แล้วก็มาฟักไส้ แล้วก็มาล้างปลาสมัยก่อนต้องหาบด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
สมัยก่อนอยู่ริมน้ำต้องหาบไม่เจริญเหมือนเดี๋ยวนี้
จ้ะ
หาบปลาขึ้นมาดองมาทำแล้วก็หัดเรียงหัดนึ่งต้องทำให้เป็นทุกอย่าง
โอ้โห
หัดลงหลัว
แล้วเราเริ่มมาทำโรงปลาทูนึ่งของตัวเองตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะ
ตัวเองรู้สึกจะพ.ศ. 2500รู้สึกจะเป็น25นะ
โอ้โห20 กว่าปีมาแล้วนะ
เมื่อก่อนนี้นึ่งอยู่ที่ริมน้ำเพิ่งย้ายมาในนี้21 21 ปี
อ่ะงั้นหนูถามหน่อยว่าตอนสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ย ปลาทูเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างกันไหมคะ
เปลี่ยนเมื่อก่อนนึ่งปลาโป๊ะล้วนๆเลย
แล้วมันแตกต่างไงคะกับปลาโป๊ะกับปลาที่
ถ้าปลาโป๊ะมันจะเป็นปลาหน้าอ่าวแม่กลองแท้ๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่กลองเนี่ยมีโป๊ะอยู่100
เป็นปกติ
กว่าลูกจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เหลือโป๊ะแม่กลองอยู่แค่2 ลูก
อืม
เพราะว่าไอ้ ถ้าปักโป๊ะมารอให้ปลาเข้ามา ไม่ทันกินแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเรืออวนล้อมเยอะ
อืม
ต้องอาศัยแล้วนี่ที่ซื้อนี่ต้องอาศัยซื้อปลาอวนล้อม
อืมอ้าวแปลว่าทุกป้าเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการดูปลาแล้วความรสชาติของปลาที่เป็นปลาจากปลาอวนล้อมปกติกับปลาโป๊ะเนี่ยมันรสชาติมันต่างกันยังไงคะ
ถ้าปลาอวนล้อมถ้าตีอยู่ในระยะหน้าอ่าวแม่กลองหรือหน้าอ่าวมหาชัย
อืม
จะอร่อยเหมือนกันหมด หรือหน้าชะอำ อร่อยเหมือนกันหมดอยู่ในแวดวงนี้นะแต่ถ้าเลยลงไปก็มันก็จะอ่อนมันและ
ค่ะ อ๋อ
มันเป็นที่ทรายมันไม่ใช่ที่โคลน
แปลว่าถ้าสมมุติว่าเป็นที่โคลนเนี่ยมันก็จะมี
ใช่วิตามินจะดีกว่าเยอะ
หลายๆอย่าง ของกินเยอะปลาก็เลยมัน
มันอร่อยกว่า
รสชาติอร่อย โอ้โหนี่พอพูดถึงปลาทูสดๆแล้วนะหนูก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าจากที่ปลาทูสดๆนะคะคุณผู้ชมจะกลายมาเป็นปลาทูนึ่งที่อยู่ในเข่งแบบนี้ได้ยังไงยากไหมคะกว่าจะมาเป็นปลาทูเข่งแบบนี้ค่ะ
มันก็ ถ้าฉันทำอยู่ประจำก็ไม่ยากแต่ถ้าคนไม่เคยทำก็
หลายขั้นตอนไหม
ยากเหมือนกัน
โอ้โหงั้นเดี๋ยวต้องรบกวนป้าอยู่ให้พาหนูไปดูแล้วล่ะว่าหลังจากก่อนที่เป็นปลาทูสดแล้วขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนมาเป็นปลาทูนึ่งแบบนี้เป็นยังไง
ได้ไป
อ่ะไปกันค่ะคุณผู้ชมคะอ้าวป้าไป
การทำปลาทูนึ่งจะเริ่มจากการนำปลาทูที่ได้มาควักไส้ออกและล้างน้ำให้สะอาด
แล้วทำไมเราต้องควักไส้ออกมาด้วยคะป้าอยู่
ถ้าไม่ควักนะพอนึ่งแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเดี๋ยวพอบ่ายแล้วจะมีกลิ่นแถวๆช่วงเนี่ย
คือจะมีกลิ่นก็เลยต้องเอาออกก่อนนึ่ง
เอาออกมันสะอาด
สะอาดโอเคป้าอยู่คะอย่างนี้ไส้ปลาเนี่ยพอเราควักออกมาแล้วเนี่ยเราเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
ลงน้ำปลาเข้ามาซื้อ แล้วก็ไปเป็นเหยื่อปลากระพงมั่ง
ค่ะ
เขามาซื้อไป
แปลว่านี่เราก็จะได้รายได้จากตรงไส้ปลานี่เสริมอีกเล็กน้อย
ตรงนี้ไม่ได้เสริมเพราะเราไม่ได้ทำเองเนี่ยคนที่เขามาทำเนี่ยเขาได้อย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหคือคนควักได้เยอะก็ได้เยอะก็เอาไปขายต่อได้อีกก็เป็นรายได้เสริมของเขาไปโอ้โหประโยชน์ใจดีมากๆเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอลองควักไส้อีกรอบค่ะป้าก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนอื่นกัน ต้องง้างเหงือกออกมาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้ว งัดเหงือกข้างในใช่ไหมคะเพื่อที่จะดึงไส้ออกมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนที่เพิ่งเคยทำค่ะ อุ๊ย ออกมาแล้วค่ะ <laughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ยได้แล้วหนึ่งตัว ไปอยู่คะหลังจากที่ เราเอาไส้ออกมาแล้วนี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไร
ไปล้างน้ำ
เอาปลาที่ได้นะคะไปล้างน้ำ
ไปล้างน้ำ
แล้วก็พอล้างน้ำเสร็จ
เอามาล้างกับน้ำเกลืออีกทีหนึ่ง
อ๋อการล้างกับน้ำเกลือนี่คือเพื่ออะไรเอ่ย
เพื่อจะรักษาผิว
ให้ผิวมันยังเต่งตึงสวยงามอยู่แบบนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาปลาที่ควักไส้ออกมาแล้วเนี่ยไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ล้างน้ำเกลือไปค่ะป้ามาเดี๋ยวหนูช่วยยกเอานี้ไปนะ
จากนั้นใส่ลงในเข่งซึ่งแล้วแต่ขนาดของปลาถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะใส่เข่งละ2ตัวแต่ถ้าตัวเล็กลงมาจะใส่เข่งละ 3-4 ตัว และเอกลักษณ์ของปลาทูแม่กลองที่หน้างอคอหักแตกต่างจากปลาที่อื่นๆก็เพราะคนทำจะหักคอปลาทูให้งอลงเพื่อให้มันวางอยู่ในเข่งได้อย่างสวยงาม ขณะที่ปลาทูจากแหล่งอื่นๆจะวางลงในเข่งโดยไม่หักคอปลาเลย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องเป็นหน้างอคอหักเพราะว่าใส่เข่งออกมาแล้วสวยงามดูดีแบบนี้นะคะและความสดใหม่ของปลานี่เราดูกันที่ไหนคะส่วนใหญ่ปลาทั่วไปเขาก็จะดูที่เหงือก
ดูความสดของมันก็เราก็ดูที่ตัวก็รู้แล้วอ่ะ
ดูที่ผิวของมันเนื้อของมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตัวมันต้องเป็นยังไงคะปลาสดเนี่ย
ปลาสดก็ ตัวมันจะเขียว
เต่งเต่ง เขียว เหรอยังไงดีนี่อย่างนี้ โอ้อย่างนี้นี่เขียวตรงนี้จะเขียวอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยมันก็มัน เนี่ยมันจะเขียวแล้วก็มันจะไม่แบบมันบอกไม่ถูกไม่ เนี่ยปลาสดกับไม่สดมันจะถ้าหากว่าไม่สดนี่มันจะแดงไปเลยอ่ะกระตาก็แดงอะไรก็แดงแดงหมด
<laughs> ต้องมาฝึกดูนะคะ อ๋อ
เนี่ย
ไปอยู่คะหนูสังเกตเห็นพี่เขาเนี่ยมีแยกปลาโยนบางตัวก็เอาใส่เข่ง มันเขาต้องทำไมถึงจะต้องแยกปลาด้วยคะ
ตัวมันเล็กไปจะไปทำปลาเล็ก
อ๋ออันนี้ก็คือจะเอาใส่เข่งเล็กหน่อย
ไปทำเข่ง3 บาท
คนละขนาดกัน
คนละขนาด
แล้วนี่เข่งแบบนี้นี่คือป้าขายไปพร้อมเข่งหรือเปล่าคะปลาทูเนี่ย
ไม่พร้อมอ่ะ เข่งเขาต้องเอามาคืนมาเปลี่ยน
อ๋อแต่ว่าเราให้เข่งเขาไปด้วยโอเคก็คือหลังจากนี้เราก็จะเอาไปนึ่งแล้วใช่ไหมคะอุ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นึ่งของป้าเป็นยังไงป้าขาพาไปหน่อยได้ไหมคะ ไป
ปลาทูที่ลงเข่งเรียบร้อยแล้วจะถูกเรียงลงในเตาอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นโครงเหล็กทรงกลมเพื่อนำลงไปต้ม โดยหนึ่งเตาจะใส่เข่งปลาทูได้ประมาณ 70-80 เข่ง หลายคนคิดว่าปลาทูนึ่งคงจะนำปลาไปนึ่งแต่จริงๆแล้วปลาทูนึ่งไม่ใช่การนำปลาไปนึ่งแต่เป็นการนำปลาไปต้ม สาเหตุที่เรียกว่าปลาทูนึ่งเพราะเป็นคำที่คนโบราณใช้เรียกสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ป้าทองอยู่ยังคงต้มปลาทูด้วยวิธีการโบราณค่ะคือต้มด้วยฟืนและเป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้ปลาทูหอมและอร่อยยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ
ช้อนกลอง
ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของปลาทูหน้างอคอหักแล้วใช่ไหมคะป้าอยู่ต้มนี่เราจะดูยังไงคะว่า วิธีการทำสุกแล้วไม่สุกอะไรยังไง
ต้องดูน้ำเดือด
แล้วน้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่าเลยปะคะ
น้ำเกลือ
อ๋อเป็นน้ำเกลือ
น้ำเกลือนะน้ำเกลือ
แล้วอย่างนี้สัดส่วนของมันเกลือกับน้ำนี่เยอะเกลือนี่ต้องใส่จนเค็มจนยังไงไหม
ไม่เราต้อง ใส่จนเกลือไม่ละลายเลย จริง
แปลว่าในนี้นี่คือเกลือเค็มมากเลยสิคะเนี่ย
หมายต้มแล้วหนักผิวปอกหมด
อ๋อ
ใช้ไม่ได้
ป้าอยู่คะเมื่อกี้ที่หนูได้ไปเดินดู วิธีการทำปลาทูเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่า กว่าจะได้ปลามาสักเข่งหนึ่งเนี่ยยากลำบากเหมือนกันนะหนูต้องถามเคล็ดลับของป้าอยู่หน่อยว่าโอ้โหเรามีเคล็ดลับอะไรในการทำให้เราทำโรงปลาทูนึ่งมาได้20 กว่าปีขนาดนี้คะ
พยายามทำนะเราส่งราคาไหนก็ให้เสมออยู่ราคานั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณภาพก็ต้องรักษาไว้ นะ เพราะว่า ปลาเนี่ยเราก็ต้องหาปลาที่ดีที่สุด
จ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตัวใหญ่ตัวเล็กนี่ยังไม่ต้องพูดถึง เราก็หาปลาที่ว่าอร่อยที่สุดอะ บางทีตัวเล็กอร่อยกว่าตัวใหญ่อีกนะใช่ไหม
เนี่ยให้ป้าเล่าถึงว่าสมัยก่อนตอนที่เราทำที่นี่กับปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันเยอะไหมคะ
เมื่อก่อนนี้นะนึ่งปลาโป๊ะล้วนๆเลยแล้วพอปลาแม่กลองเนี่ยมีมาจนไม่มีปัญญาจะนึ่งกันต้องขึ้นลงน้ำปลาดองทำน้ำปลา
ปลาเยอะมาก
สมัยก่อนห้องเย็นก็ไม่มี
อ๋อ
ห้องเย็นแช่ฟิตแช่แข็งไม่มี
ค่ะ
ถนนก็ไม่เจริญ จะไปกรุงเทพก็ต้องรถไฟไม่มีถนน ไอ้นี่ไปหรอกไม่มี พอคนซื้อนึ่งเหลือแล้วนะขึ้นลงน้ำปลาหมด
แล้วช่วงไหนอ่ะที่มันเริ่มหายไปเริ่มหายไปเนี่ยมันช่วงเริ่มจากปีไหนอ่ะจ๊ะ
เริ่มหายมาเริ่มหายตั้งแต่พ.ศ. 2000 ประมาณ 2520 กว่าฝากขึ้นเรื่อยมาเลย ไม่ค่อยมีเริ่มไม่ค่อยมีแล้วพอโป๊ะไม่ค่อยมีปลามันจะมีเริ่มมีอวนล้อมขึ้นมา ไอ้อวนล้อมอวนดำอวนติดอะไรพวกเนี้ยเขาจะเริ่ม
ค่ะ
อาหาใกล้ๆเนี่ยก็ได้ตรงนั้นมานึ่ง
ป้าอยู่มีความคิดเห็นยังไงคะกับคำพูดที่เขาพูดว่าปลาทูเนี่ยอยู่คู่ครัวของคนไทยมา
มัน
ตลอดเลย
ต้องคู่ไปตลอดเลย ไม่ต้องดูที่อื่นดูบ้านป้าเนี่ย
ค่ะ
จะขาดปลาทูไม่ได้เลย
อ๋อ
แล้วไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรทั้งหมด
ค่ะ
มีประโยชน์ตั้งแต่เนื้อเนี่ยไปยันก้างไปยันกระตาปลาเลย
โอ้วันนี้คุณผู้ชมคะเราได้ความรู้จากป้าอยู่อย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่ปลาทูสดกลายมาเป็นปลาทูนึ่งที่อยู่ในเข่งหน้างอคอหักวิธีการของมันเป็นยังไงวันนี้ต้องขอบคุณป้าอยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อเราได้ปลาทูสดแล้วปลาทูนึ่งเราก็มีแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะไปทำกับข้าวกันแล้วละค่ะ
สวัสดีจ้า